แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เราจะมาตามติดเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่นะคะ หลังจากที่ แจ้งไปว่าจะมีการโอนหลังเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นเช้าของ สิบสาม เมษายนนะคะ ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ยังไม่ได้โอนให้กับทุกคน แต่มีบางรายบางจังหวัดได้มีการโอนไปแล้วนะคะ มาตามนัดนะคะสำหรับใครบางคนหรือหลายๆท่านสำหรับเงินประกันรายได้ยางพารา โดยธกสเริ่มโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ลิงก์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบสถานะ แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่เงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะ ไปตรวจสอบกันได้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ สงกรานต์นี้ส่งความสุข สาดความสุขและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ยังมีมาอัปเดตอย่างต่อเนื่องแม้เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์นะคะ เป็นโครงการประกันรายได้พืชเกษตร ห้า ชนิดนะคะ ซึ่งก็จะมีข้าว ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง และยางพารา โดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง และเมื่อได้ร่วมเป็นรัฐบาล ก็ได้ผลักดันโครงการประกันรายได้บรรจุให้เป็นหนึ่งในสิบสอง นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลซึ่งโครงการประกันรายได้ดำเนินการเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วนะคะ และล่าสุดนะคะ แหล่งข่าวกลุ่มสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นมานะคะ บางคนได้โพสต์ดีใจ พร้อมโชว์สลิปการโอนเงิน หลายคนก็โพสต์ผิดหวังทำไมยังไม่ได้สักทีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เงินยังไม่เข้าบัญชี มาตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่โดยเข้าไปที่เว็บไซต์แอดแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการของธกส พอเข้าไปแล้วนะคะ เพียงแค่ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นกดค้นหานะคะ ระบบจะแจ้งผลการรับเงินว่าท่านจะได้รับเงินจากโครงการประกันรายได้ยางพารา ระยะที่สี่ เข้าเลขบัญชีไหน พร้อมโอนวันที่เท่าไหร่สาขาของธกส และสถานะการโอนสำเร็จ หรืออยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องเป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ราคายางที่ประกันรายได้นะคะ มีการแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคนกรีด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินค่าของเงินค่าประกันรายได้สำหรับการดำเนินโครงการประกันรายได้ยาง ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนี้ผ่านมา สาม ระยะแล้วนะคะ โดยสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน สำหรับการชดเชยประกันรายได้ยางพาราแบ่งออกเป็น สอง งวดนะคะ งวดที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า มีการจ่ายชดเชย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ยางแผ่นดิบชดเชยที่ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดชดเชยที่ สิบสองจุดสองสาม บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางก้อนถ้วยนะคะ จ่ายชดเชยที่ หนึ่งจุดเก้าห้า บาทต่อกิโลกรัม งวดที่สอง พฤศจิกายน หกห้า นะคะ จ่ายชดเชย สี่พันยี่สิบห้า ล้านบาท ยางแผ่นดิบจ่ายชดเชย สิบห้าจุดสองห้า บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดจ่ายชดเชย สิบห้าจุดหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยจ่ายชดเชยที่ สี่จุดศูนย์หก บาทต่อกิโลกรัม อัปเดตเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่นะคะ เงินเข้าแล้วนะคะสำหรับบางท่านและบางท่านหรือหลายๆท่านหลายๆจังหวัดยังไม่โอนเข้าบัญชี อย่าลืมไปตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก